สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับแฟนรายการผมเนี่ยผมบอกตรงๆนะครับเป็นระดับคนทำงานเนี่ยเยอะมาก ขับแท็กซี่เยอะ ขับรถ นะสิบล้อเยอะ ส่งของเนี่ยผมว่านะคนที่ทำงานประจำแบบเนี้ย บางทีเขามีช่องว่าง นะถ้าในจังหวะที่เขามีช่องว่างเนี่ยเขาก็มาดูได้การดูรายการผมเนี่ยมันจะได้ได้การเสริมในเรื่องของอาชีพเข้าไปด้วย เพราะว่าอาชีพของของคนที่ดูรายการผมส่วนใหญ่เนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องอยู่กับนะอยู่กับเวลาอยู่กับพื้นที่อยู่กับอะไรอยู่แล้วนะครับแต่มันมีช่วงว่าง เราสามารถจะเอาช่วงเนี้ยมานะมาจำหน่ายหรือมาขายวัตถุมงคลออนไลน์อะไรได้อันเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาชีพเสริมได้ ท่านดูผมผมแนะนำท่านก็ไปทำเป็นอาชีพเสริมได้นะครับนะท่านมีออนไลน์ใช่ไหมฮะ นะแต่เตือนกันนิดนึงตอนเนี้ย นะตอนเนี้ยเตือนกันนิดนึงผมไม่ว่านะไม่ว่าใครล่ะนะฮะนะผมผมไม่ระบุนะ ผมไม่ระบุนะแต่ว่าเขามีกันตอนเนี้ย มีดราม่ากันมากเลยตอนนี้ แต่จริงๆนะเรื่องราวมันมีมานานแล้วนะ ก็คือว่า พระใหม่เนี่ย มียอดลมที่มาขายกันอยู่อะนะยอดลมขายกันอยู่ แล้วผมเห็นเนี่ยนะครับว่ามันเกิดขึ้นกับ นะตอนนี้มันเกิดขึ้นกับคนหลายคนเหมือนกันที่โดนไปเนี่ยบางคนโดนไปโดนโกงไปหมื่นกว่าบาทบางคงบางบางท่านหกหมื่นเจ็ดหมื่นบางท่านเป็นแสนรวมกันแล้วเนี่ยหลักล้านน่ะ โดนโกงอ่ะ คือโดนยอดลมเข้าไปแล้วไม่มียอด มารู้ไม่มียอดตอนไหนตอนที่เขาส่งพระกันแล้วเนี่ย นะเขาส่งพระกันแล้วแล้วก็หายตัวเลยนะไม่มีมาส่งยอดให้พระผ่านพิธีแล้วก็ไม่ไม่ส่งให้แล้วก็ ไม่มียอด เพราะว่าเป็นยอดลมคุณรับเงินโอนกับเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็หนีเข้ากลีบเมฆไปเลยนะหนีไปเลยแล้วส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาบอกมา ศูนย์พระเป็นสตรีซะด้วย นะเป็นสตรีซะด้วย นะผมว่าผู้ชายก็มีแต่ผู้หญิงนะครับเขาบอกว่าที่โกงไปก็มีผู้หญิงด้วย แล้วก็มีการกล่าวอ้างกันในลักษณะว่า ดีสมนะอยากจะไปดูอยากจะไปเห็นอะไรของเขานะก็เลยนะไปจองนะเอาใจแล้วเป็นยังไงล่ะโดนเข้าไป แหมไอ้แบบนี้อย่าไปต่อว่ากันเลยครับนะไอ้เรื่องแบบนี้อย่าไปต่อว่ากันนะครับเพราะว่ามันเป็นผมว่าเขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นก็ได้นะ เขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นก็ได้นะครับนะเผอิญว่านะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย เขามั่นใจมากกว่าผู้ชายก็ได้นะครับอย่าไปคิดว่าเขาเห็นกับว่าเป็นผู้หญิง นะถึงไปจองด้วยอะไรแบบเนี้ยความจริงมุมมองของคนเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันนะครับ นะมีความแตกต่างกันศูนย์จองที่เป็นผู้หญิงเนี่ยอาจจะเออความรับผิดชอบอาจจะดีกว่าเขาคิดอย่างนั้นนะฮะความรับผิดชอบอาจจะดีกว่าแล้วซอฟต์กว่าการพูดคุยอาจจะง่ายกว่าอะไรแบบเนี้ยนะฮะ แต่ไอคนที่มองเนี่ยไอที่สมน้ำหน้าเขาอะบอกนะดีสมน้ำหน้านะพอเขาไลฟ์สดเขานะไอ้นี่เขาโชว์นู่นหน่อยนี่หน่อยก็จองกับเขาแล้วเป็นยังไงล่ะคือคืออย่าไปอย่าไปคิดอย่างนั้นฮะนะอย่าไปคิดอย่างนั้นเพราะบางทีเนี่ยคนเราเนี่ยนะครับทุกอาชีพเนี่ยนะเขาก็ทำเขาก็ทำกันได้หมดใครมีอะไรที่เขามีจุดเด่นจุดนะที่เขาจะโชว์ได้เขาจะแสดงได้มันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับดูฮะดูแตงโมดินะแตงโมเขาไปใส่ชุดอะนะตอนนี้ดังไปแล้วฮะดังทั้งเจ้าของแตงโมดังทั้งคนเดินนะครับบางทีเนี่ยสื่อออนไลน์เขามีอย่างเนี้ย นะอะไรที่เขาก็รู้ว่ามันเป็นความผิดนะแต่เขาทำแล้วดังเขาก็ทำก่อนแล้วก็มาอธิบายกันที่หลัง นะมาแก้ตัวกันที่หลัง อย่างไอ้คนโกงเหมือนกัน นะไม่มียอดโกงไปก่อน นะโกงไปก่อนได้เงินไปก่อนแล้วพอพอเขานะไม่รู้ว่าฟ้องร้องอะไรกันไม่ได้ก็ให้วิธีการผ่อนคืนผ่อนชำระคืนแต่คุณได้เงินก้อนไปหมุนแล้วอ่ะแล้วก็มาผ่อนชำระคืนที่หลังก็มีการพูดคุยกันได้ตกลงกันได้ก็มาผ่อนคืนกันเอาอย่างนั้นนะคนเรามันคิดกันง่ายแบบนั้นมันถึงโกงกันน่ะแล้วก็มียอดลมยอดอะไรออกมานะฮะ นะท่านจะเห็นว่า ตอนเนี้ย ผมเนี่ยมีโอกาสเข้าไปเข้าไปดูนะคนที่เขาโกงแล้วเขาเป็นยอดลมอะไรเงี้ยผมเข้าไปดูเขาเนี่ยผมว่า บางคนก็ไปจองกับเขาได้ยังไงก็ไม่รู้ฮะเพราะว่าเขาไม่มี นะเขาไม่มีเรื่องราวในการซื้อขายวัตถุมงคลเลยเนี่ยนะครับการโพสต์การอะไรก็ไม่ค่อยได้ยุ่งเกี่ยวกับวัตถุมงคลเลยแล้วท่านไปหลงเขาได้ยังไงผมก็ไม่รู้นะ นะบางทีเนี่ยเราก็ต้องดูนะครับจะจองพระกับใครก็ผมบอกแล้วการจองพระออนไลน์เนี่ย จองพระออนไลน์คุณต้องดูว่าอาชีพเขาจริงๆเนี่ย เขาอาชีพอะไรแต่ถ้าซื้อพระออนไลน์เนี่ยราคาที่ซื้อเนี่ยเราก็ดูฮะนะดูสมมุติว่าเขาขับรถขับรถสิบล้อแต่เวลาเขาโพสต์เนี่ยเขาโพสต์เรื่องพระทั้งหมดเขาขายพระทั้งหมดเขาไม่ได้ขับแม้เขาไม่ได้ไปพูดถึงว่าเขาขับรถสิบล้อแต่ก็โพสต์ขายพระทั้งหมดไอ้แบบนี้น่าเชื่อถือ แต่ถ้าไอ้คนที่มาขายพระแต่ไม่เคยโพสต์ลงพระเลยนะสักองค์ไม่เคยลงเลยอย่างเงี้ยแล้วท่านไปเชื่อเขาได้ยังไงอะฮะ ท่านไปดูแล้วท่านไปเชื่อเขาได้ยังไง และไอ้พวกนี้เนี่ย นะเขาไม่ได้นะเขาไม่ได้มาบังคับคุณแต่คุณก็ไปเชื่อเขานะ เมื่อคุณไปเชื่อเขายอมโอนเงินให้เขาเนี่ย แล้วเขาโกง นะคุณอย่าไปโทษเขาคุณต้องโทษตัวคุณเองว่าคุณไม่รอบคอบ แล้วคุณก็ไม่ได้ดูนะรายละเอียด จริงๆนะครับศูนย์พระเนี่ยเราก็รู้นะครับวงมันแคบมากเลยใครที่จะจองพระเขาเนี่ย คนที่เปิดจองเนี่ยมันไม่ได้เปิดจองกันได้ทุกคนนะครับ มันมีสายของเขาอยู่แต่มันมี บางคนที่เปิดจองพระมานานแล้วแต่เพิ่งมาโกงอะตอนเนี้ย ก็คือมันออกมาหลายรุ่นพอออกมาหลายรุ่นมัน มันไม่ปฏิปต่อเนี่ยเงินมันไปไปจมไปจมไปจมก็อาจจะติดขัดได้ในบางรุ่นที่มันไม่ต่อเนื่องกันเนี่ย แต่ก็มีน้อยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าไอ้ศูนย์พระพวกนี้เขารับผิดชอบอยู่แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็รับผิดชอบ แต่ไอ้คนที่ไม่รับผิดชอบก็คือมันไม่ใช่คนวงการนี้ คือมันรู้อ่ะมันไปเปิดอ่ะ ไปเปิดยอดลม ท่านก็โอนเงินกันปุบปับปุบปับปุบปับ นั้นนึกว่าเขามียอดแล้วเป็นยังไงล่ะ ไม่มียอดก็แทนที่จะคืนเงินเขาไม่คืนอีกด้วยนะ นะอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวผมนะพอดีว่านะมีข้อความที่จะต้องให้ตอบกันด้วยนะครับคุณมานิตสวัสดีครับคุณสกายสวัสดีครับคุณธนวัฒน์ คุณนะคุณเศรษฐเศรษฐวุฒิสวัสดีครับคุณอุดมสวัสดีครับอาจารย์คุณแอปเปิล สวัสดีครับบกคุณนกอมตะสวัสดีครับอาจารย์ คุณสัตพร ผมเป็นแสนเลยครับอาจารย์โดนด้วยเหรอ คุณก็โดนเหรอ แม่คุณสัตพรคุณไปพลาดตรงไหนเนี่ย คุณก็คนวงการนะครับนะคุณก็ยังโดนอีกเหรอคุณวันนี้ คุณสิทธิ์ คุณสันติชัยสวัสดีครับอาจารย์คุณพิรดา กำลังรับชมอาจารย์อนุชาอยู่ค่ะขอบคุณฮะ คุณกิต ส่วนมากจะโพสต์เช็คเครดิตในกลุ่มแล้วหน้าม้ามาการันตีเครดิตให้ มีครับ โอ้ ไอแบบนี้อ่ะมันลูกไม้บอกว่าผมบอกเลยนี่มันลูกไม้ตื้นๆนั้นถ้าคุณไปเชื่อเขาเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ นะไม่รู้เพราะไอ้ไอ้ลักษณะแบบเนี้ยมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ มันใช้ไม่ได้แล้วไอ้ประเภทว่าเช็คเครดิตหน่อยใครไว้ใจเนี่ยผมว่าไอ้แบบนี้มันลูกไม้ตื้นเขาไม่ใช้กันแล้วแล้วก็ใช้ไม่ค่อยได้ นะไอ้เช็คเครดิตเนี่ยมันมี นะมันมีคนที่เข้ามาแล้วบอกว่าเช็คเครดิตมันก็เหมือนคล้ายๆกับ คล้ายๆกับประมูลนั่นแหละ ที่ประมูลวัตถุมงคลเก่าแล้วก็มีหน้าม้ามาใส่ช้อนใส่ช้อนใส่ช้อนหรือไม่ก็หน้าหน้าม้ามาใส่ใส่ใส่แล้วท่านก็ดันราคาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปแล้วท่านก็ไปหลงราคา ราคาที่ที่เป็นเพราะมันมีหน้าม้าเข้าไป เข้าไปใส่ราคาดันไว้ดันไว้ดันไว้ ท่านก็ไปหลงใส่ราคากับเขาด้วยเนี่ยไอ้แบบนั้นนะมีเดี๋ยวนี้คนเขารู้หมดแล้ว นะเขารู้หมดแล้วเขาก็ไม่ไปยุ่งแล้ว ก็คล้ายๆแบบนี้ไอ้แบบเช็คเครดิตเนี่ยเขาก็รู้ฮะ นะเดี๋ยวนี้เขาก็มีนะผมลูกค้าไม่เชื่อเครดิต ช่วยนะช่วยเช็คเครดิตหน่อยนะ การันตีผมหน่อยว่าผมเครดิตดี เดี๋ยวนี้เนี่ย นะถ้าคุณจะฟังแค่นั้นนะคุณจะเช็คแค่นั้นผมว่า นะคุณจะเสียเงินอีกเยอะเลยถ้าอยากจะเป็นอย่างนี้คุณจะเสียเงินอีกเยอะเลยนะเรื่องการเช็คเครดิตแบบเนี้ย นะมันต้องอยู่ที่ตัวคุณว่าคุณศึกษาคุณต้องเข้าไปดูเขา นะเข้าไปไล่ดูเขาก็ผมบอกแล้วเดี๋ยวนี้มันดูยากที่ไหนล่ะ มันดูคนไม่ยากนะครับก่อนที่คุณจะศึกษาพระคุณศึกษาคนก่อน นะศึกษาคนก่อนเดี๋ยวนี้มันง่ายฮะ ยิ่งไอ้คนที่มาทำอย่างผมเนี่ยง่ายเลยศึกษาง่ายเลยถ้ามันมาไลฟ์สดบ่อยๆไลฟ์สดบ่อยๆเนี่ย เพราะไอ้พวกนี้มันเป็นอาชีพอยู่แล้วมันจะหนีไปไหนไม่ได้หรอกถ้ามันโกงนะมันก็มาทำอาชีพนี้ไม่ได้อีก นั้นเนี่ยต้องดูความบ่อยของเขาว่าเขาทำอะไรบ้าง ถ้าเกิดเขาไลฟ์สดไลฟ์สดแต่บ่อยๆเนี่ยนะครับแล้วเขาโกงเนี่ย นะไอ้แบบนั้นเนี่ยถ้าว่าเขาฆ่าตัวตาย ไอ้คนโพสต์เหมือนกันถ้าโพสต์เรื่องพระอยู่เรื่อยขายพระอยู่แต่ว่าโกงเขาไอ้นั่นก็ฆ่าตัวตายเหมือนกัน แต่ไอ้คนที่โกงจริงๆเนี่ย ที่เราเห็นเห็นส่วนใหญ่เนี่ย มันเป็นมือใหม่หัดขับทั้งนั้นเลย มือใหม่หัดขับแต่มันเก่งในการโกง มันเข้ามาเนี่ยเข้ามาแป๊บเดียว นะบางคนเนี่ยผมไปดูไอ้คนโกงโอ้ยหน้าเราอ่อนมาก นะผู้หญิงก็ยังวัยรุ่นอยู่เลย นะผู้ชายก็ยังวัยรุ่นอยู่ไม่รู้ว่าคุณไปเชื่อเขาได้ยังไงว่าเขามียอดแล้วโอนกล้าโอนกันเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนน่ะ เออแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับผมว่า <laughs> มันมันเป็นเวรกรรมนะฮะคุณอาจจะทำเวรทำกรรมกับเขาไว้มาตั้งแต่อดีตชาติถ้าคิดอย่างนั้นก็สบายใจนะ นะคิดอย่างนั้นก็ได้มันก็สบายใจนะครับนะสบายใจนะก็แล้วแต่นะครับนะแล้วแต่ท่านจะคิดไปนะครับ เออ ก็เตือนกันไว้นะครับผมบอกแล้วดูยังไม่ทันไรผมก็เตือนอยู่เรื่อยแหละเรื่องยอดลมเนี่ย นะก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับนะวงการพระเก่าก็จะเจอไม่ใช่ยอดลมแต่จะเจอนะเจอพระปลอมเอารูปของคนอื่นเขามาแล้วก็มาโพสต์แล้วก็ขาย ท่านก็ยังเชื่อเขานะบางคนก็เชื่อเขาเขาเอามาโพสต์นะไปดูหน้าตาไม่น่าเป็นเซียนเลยแล้วโพสต์อะไรแต่ละอย่างมันก็ไม่ได้เหมือนกับการขายพระนะ แต่ท่านก็ยังเชื่อเขานะพระเก่าก็โดนกันไปเยอะ โดนนะครับ นะ คุณคุณสิทธิ์คุณวีสวัสดีครับอาจารย์คุณกิตอาจารย์มีแนวทางป้องกันไหมครับกับยอดลม <laughs> แนวทางป้องกันนะนะผมบอกว่าคุณต้องศึกษาคนไง นะมันป้องกันเนี่ยนะท่านอยู่ในวงการนานๆแล้วท่านจะรู้นะครับ นะบางทีมันก็เกิดจากการพลาดเหมือนกันคนในวงการเนี่ยเคยโดนฮะ ก่อนหน้านั้นเคยโดนกันเยอะนะ ถ้าย้อนไปสมัยสมัยประมาณห้าปีที่แล้วเนี่ย เคยมีศูนย์พระโดนกันโอ้โห และไอ้พวกเนี้ยมันล้มบนฟูก นะมันโกงเขาไปเสร็จมันกลับมาใหม่ฮะมันมาเปลี่ยนใหม่หมดเปลี่ยนชื่อใหม่เปลี่ยนร้านใหม่แล้วกลับมาแล้วเงินก็ไม่คืนเขาแล้วก็ล้มบนฟูกคือเงินมันได้ไปแล้วอะนะมันก็ล้มบนฟูกเงินมันไปนะไปอยู่กับมันแล้ว นะอย่างเนี้ยแล้วมันก็กลับมามันก็กลับมาหน้าตาเฉยอะแล้วมันก็ไม่ใช้หนี้เขา มันก็มีอย่างนี้มันก็มีนะ วงการพระเนี่ยผมจะบอกให้นะบางทีเป็นวงการที่ประนีประนอมเหมือนกันนะ นะเป็นวงการที่ประนีประนอมเหมือนกันนะ บางทีเนี่ยโดนโกงไปก็ถือว่าฟาดเคราะห์นะ ไอ้อย่างนั้นนะฮะนะบางคนคิดอย่างนั้นจริงๆนะครับ นะโดนโกงไปหมื่นสองหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเออไม่เป็นไรถือว่าฟาดเคราะห์ไป มันเลยทำให้ไอ้คนพวกนี้มันเคยตัว นะไอ้คนพวกนี้มันเคยตัวแล้วยิ่งปัจจุบันมันก็มีคนเคยตัวอย่างเนี้ย เล็กๆน้อยๆไม่อยากยุ่งอะนะดำเนินคดีไปก็นะวุ่นวายเปล่าๆปล่อยเถอะเพราะว่าการดำเนินคดีจริงๆเนี่ยบางทีมันก็ มันก็อึดอัดนะ แล้วก็มันก็ขั้นตอนมันก็เยอะด้วย แล้วบางทีนะดำเนินไปโอ้โหฝ่าจะ ฝ่าจะได้เงินคืน นะมันยิ่งเสียเงินไปมากกว่าเก่าอีกก็เลยนะบางคนเลยไม่อยากจะยุ่งอ่ะเสียไปแล้วก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปมันก็เลยมีคนในพวกเนี้ย ยังปะปนเข้ามาอยู่เยอะเลยแล้วมันก็ทำกันอยู่ตลอดเวลา ยอดลมเนี่ยจริงๆนะครับพระใหม่เนี่ย เขาจะมีเขาจะมีสายของเขาอยู่นะ ถ้าแตกออกไปเนี่ยหรือหรือคนที่มาเปิดใหม่เนี่ยท่านตั้งข้อสังเกตได้เลยว่าเขาอะเขาไม่น่าจะมียอดฮะ ถ้าพระแรงๆเนี่ยนะครับแรงมามากๆเนี่ย บางที่ไม่น่าจะมียอดฮะ เมื่อเขาไม่มียอดเนี่ย ท่านก็ต้องคิดว่า ท่านไปหากลุ่มคนที่เขาพอจะเขาพอจะมีจริงๆนะครับ ไอ้แบบเนี้ยมันป้องกันไม่ได้มันอยู่ที่ตัวท่านเองนะฮะ ถ้าท่านเชื่อคนง่ายเชื่อเขาง่าย โอกาสที่จะสูญเสียเงินมันก็สูงอะนะไอ้แบบนี้ก็ต้องก็ต้องดูนะครับต้องดูนะผมนะแนะนำลำบากว่าจะป้องกันยังไงนะครับ เพราะคนเนี่ยนะครับมันมีช่องทางอะนะช่องทางมันน่ะ บางคนนี่นะครับ บอกว่าโจรนี่เนี่ยมันโจรมันดูดีอะนะมาดมันดูดีอะไรมันดูดีบทมันจะโกงเนี่ย นะมันก็โกงฮะ นั้นเนี่ยบางทีดูอะไรแทบไม่ออกสำหรับคนเดี๋ยวนี้นะครับนั้นการป้องกันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเอาเป็นว่าคุณศึกษาคนก่อนนะศึกษาคนก่อนแล้วก็อย่ารีบร้อนฮะ อย่ารีบร้อนท่านไม่ต้องกลัวหรอกครับว่าท่านจะตกยอดหรือท่านจะไม่ได้รุ่นนี้ ถ้าท่านนะท่านช้าหน่อยก็ได้นะรุ่นนี้เกิดเขาบอกว่ายอดเต็มนะยอดเต็มท่านก็เลิกก่อนเดี๋ยวไปเล่นรุ่นอื่นเอานะรุ่นนี้ยอดเต็มก็ไม่ต้องไปใฝ่คว้าหามานะครับนะบางคนเนี่ย บางคนพอยอดเต็มนะยอดเขาบวกเขาบวกเยอะท่านก็ต้องดูฮะ นะเขาบวกเยอะท่านก็ต้องดูเพราะว่าท่านเช่าไปแล้วมันไม่คุ้มอ่ะท่านจะเช่าไปทำไมล่ะ นะยิ่งระบบลุ้นด้วยนะท่านเหมือนกับนะท่านเหมือนกับเสี่ยงดวงอ่ะท่านจะไปเสี่ยงทำไมอ่ะครับ นะถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าราคามันไปเนี่ยมันก็ไปแค่บางเนื้อนะฮะมันก็ไม่ได้ไปยกชุดนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าท่านลุ้นไปแล้วท่านไปได้เนื้อล่างๆเข้ามาเนี่ยท่านจะคุ้มไหม สมมุตินะครับว่า นะสมมุติว่าลุ้นเนี่ย ลุ้นละสองร้อยบาท เขาพระเขาแรงมาก นะต่อกันไปถึงลุ้นละ หนึ่งพัน บาทอย่างเนี้ยนะฮะ สมมุติว่าท่านต้องไปซื้อในราคาบวก นะครับลุ้นละ หนึ่งพัน บาทเดิมเนี่ยสองร้อย ท่านต้องดูว่าท่านจะเสี่ยงดีหรือไม่ ถ้าเสี่ยงแล้วมันไม่คุ้มท่านอย่าไปเสี่ยง เพราะว่าถ้าท่านไปเสี่ยง หนึ่งพัน บาทเนี่ย แล้วท่านเกิดลุ้นถ้าท่านมีโอกาสขายลุ้นแบบแบบไม่ได้แกะนะฮะขายต่อเลยเนี่ยสมมุติว่าท่านนะ เขาขายสองร้อยนะครับบวกขึ้นมาเป็น หนึ่งพัน ท่านไปเช่า หนึ่งพัน แล้วท่านต่อได้ทันทีไม่ได้แกะต่อได้ทันทีเลย หนึ่งพันห้าร้อย ไอ้อย่างนั้นท่านซื้อได้ ท่านซื้อได้ถ้ายังไม่แกะนะครับขายลุ้นเหมือนกันนะถ้าขายลุ้นเหมือนกันเนี่ยท่านไปเลยแต่ถ้า ท่านมันมาจบที่ท่านที่ท่านจะต้องแกะแล้วเนี่ย หนึ่งพัน บาทแกะ พอแกะออกมาเนี่ย แล้วถ้าเกิดท่านไปเจอเนื้อทองแดงขึ้นมาอะไรมันจะเกิดขึ้นล่ะครับ นะถ้าไปเจอเนื้อสำคัญสำคัญลงยาโอเคก็ยังยิ้มออกหน่อยแต่ถ้าท่านไปเจอเนื้อทองแดงแล้วไปเช่ามาสักสิบลุ้นสิบลุ้นแกะออกมาสิบลุ้นเจอแต่ทองแดงทั้งสิบองค์เลยนี่ท่านจะทำยังไงฮะ แต่ถ้าท่านไปต่อในลักษณะที่ลุ้นเนี่ย ลุ้น หนึ่งพัน บาทเนี่ยท่านไปต่อได้โดยที่ไม่แกะเนี่ยเป็นพันห้าท่านรีบเลยนะครับ ท่านรีบเลยเอาไปต่อได้ให้เขาไปต่อเลย นะ หนึ่งพันห้า เอาไปต่อ แต่ถ้าท่านเป็นมือที่ต้องแกะแล้วเนี่ย ท่านต้องคิดหนักๆหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเหรียญละ หนึ่งพัน ท่านไปได้มาสิบเหรียญก็หมื่น ท่านแกะลุ้นออกมากลายเป็นทองแดงทั้งหมดสิบเหรียญ โอ้โห นะท่านคิดดูว่าท่านจะเข้าเนื้อไหมครับ นะท่านจะเข้าเนื้อไหมผมว่าท่านน่าจะนะ ท่านน่าจะคิดหน่อยนะครับแล้วตอนนี้เราก็ต้องดูนะเพราะว่า นะวัตถุมงคลบางรุ่นเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาแรงจริง นะแรงจริง นะครับลุ้นละสามร้อยมาเป็นห้าร้อยมาเป็นพันมาเป็นพันห้า แล้วก็ยังมีคนซื้อนะฮะ ยังมีคนซื้อไม่ใช่ไม่ซื้อนะครับของลุ้นเนี่ยแรงจริงเนี่ยแต่ท่านต้องดูอ่ะ ผมไม่อยากให้ท่านเนี่ยเข้ามาแล้วท่านท่านเข็ดนะผมไม่อยากท่านเข้ามาแล้วท่านเข็ดวงการพระยังมีอะไรที่น่าน่าสนใจแล้วก็น่าลงทุนอยู่แต่ถ้าท่านมาแล้วท่านเข็ดเนี่ยแล้วท่านจมเนี่ยผมไม่อยากให้ท่านเป็นอย่างนั้นนะ ผมผมถึงพยายามมาจัดรายการฉีดวัคซีนให้กับท่าน ท่านก็ได้ไม่ไม่แพ้นะครับนะไม่แพ้ทางนะมาเอาวัคซีนที่ผมไปฉีดก่อน ท่านจะได้มี นะมีภูมิคุ้มกัน อย่างน้อยก็คุ้มกันไอ้พวกที่ยอดลมอย่างน้อยก็คุ้มกันไอ้พวกที่ขายบวกมาหาท่าน ท่านก็ต้องรู้ นะถ้าเขาแรงจริงก็ผมบอกแล้วถ้าแรงจริงท่านซื้อมาลุ้นละพันเนี่ยถ้าท่านยังไม่แกะลุ้นมีคนขอซื้อพันห้าท่านรีบขายซะ ท่านได้กำไรเพราะว่าราคามันโดดมาเยอะ แต่ถ้าท่านจบที่ท่านท่านอย่าแกะ เพราะถ้าแกะแล้วเนี่ยท่านจะขายลำบาก อันนี้บอกกันนะเพราะไอ้พระลุ้นเนี่ยผมบอกตรงๆนะครับ นะมันก็น่าสนใจ ถ้า สมมุติว่า นะเรา นะเราเอามาสองร้อย นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเขาขายกันอยู่ที่ห้าร้อย เนื้อล่างๆเนี่ยเนื้อล่างสุดห้าร้อยเนื้อบนบนลงยาอะไรมันก็ขึ้นไปเยอะ ไอ้แบบนั้นเนี่ยเราก็สมควรนะซื้อมาแล้วมาแกะดูแล้วก็แยกขาย ไอ้อย่างนั้นน่าสนใจครับแต่ถ้ามันบวกเยอะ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  ท่านต้องคิด ให้ดีฮะ นะอย่าไปอย่าไปตัดสินใจอะไรเร่งด่วน เพราะว่าการมาซื้อเนี่ยผมว่า บางทีซื้อลุ้นกับซื้อของที่เห็นเลยเนี่ย เขาแกะมาแล้วแล้วเขามาแกะขายเนี่ยผมว่าบางทีเราก็อาจจะได้กำไรตรงนั้นก็ได้นะฮะ กับการไปเสี่ยงลุ้นเนี่ย เพราะว่าพอเขาแกะออกมาแล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นเนื้อทันทีว่าเป็นเนื้ออะไรแล้วเนื้อนี้เขาขายกันเท่าไหร่เราก็อาจสามารถจะซื้อได้ แต่ถ้าเขาขายลุ้นในลักษณะที่ราคาไม่เกินไม่เกินไปนะฮะ สมมุติว่าลุ้นหนึ่งสักห้าร้อยนะจากเดิมสามร้อยจากเดิมสองร้อยลุ้นละห้าร้อยไอ้อย่างนี้น่าสนใจ แต่ถ้าจากเดิมสองร้อยตอนนี้มาลุ้นละหนึ่งพัน หนึ่งพันห้าท่านคิดหนักหน่อยครับ เพราะว่าถ้าท่านไปเอามาท่านก็นั่งต้องนั่งดูว่าถ้าเกิดท่านแกะมาแล้วมันเป็นเนื้อล่างสุดน่ะแล้วท่านจะทำยังไงแต่ถ้าเนื้อล่างสุดเนี่ยท่านรู้ว่าเขาการันตีกันอยู่เนี่ยหรือเขาขายกันจริงๆท่านไปดูก่อนฮะถ้าบอกว่าเนื้อล่างสุดเนี่ยเขาขายกันอยู่ที่พันห้าถึงสองพันแล้วท่านซื้อลุ้นมาแค่พันเดียวไอ้แบบนี้เนี่ยน่าสนใจ นะท่านซื้อมาได้นะซื้อลุ้นมาได้เพราะว่าถ้าเกิดเปิดมาเป็นเนื้อล่างท่านก็ยังได้พันห้ายังได้สองพัน แต่ถ้าเนื้อล่างมันไปไม่ถึง โอกาสขาดทุนก็สูงนะอย่างนั้นนะฮะถ้าท่านไปซื้อมา หนึ่งพัน เนี่ยท่านแกะออกมาแล้วเกิดเนื้อล่างเขาขายกันอยู่ที่ห้าร้อยขายกันอยู่ที่สามร้อยบางทีขายเท่าทุนด้วยสองร้อยเนี่ยแล้วท่านไปเอาลุ้นมาลุ้นละพันลุ้นละพันลุ้นละพันสิบองค์ ไม่บานตะเกียงเหรอครับ นะท่านก็ต้องดูนะผมก็ <laughs> นะฮะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาขายลุ้นกันหมดนะ นะเขาขายลุ้นกันหมดแล้วลุ้นเนี่ยเวลาพระที่แรงๆเนี่ยลุ้นเขาก็โอ้โหเขาก็บวกกันกระหน่ำเหมือนกันนะ นะเขาบวกเหมือนกับว่าเขาไม่รู้หรอกว่าใครจะซื้อหรือเปล่านะแต่เขาก็บวกกันไว้ก่อนนะ นะลุ้นละสามร้อยแหมโอ้โหไปได้ยังไงอ่ะ นะบางบางรุ่นนี่ไปลุ้นละสองพันน่ะ โอ้โหพอของออกมาเปิดมาเป็นทองแดงนะแล้วเขาก็ไม่การันตีด้วยว่าทองแดงมันเท่าไหร่ฮะนะกลายเป็นว่าโอ้นะขาดทุนอีกซื้อลุ้นมาสองพันเปิดมาไม่รู้ไปขายใครขาดทุนอีก นะขาดทุนตั้งแต่ซื้อลุ้นแล้ว นะนั้นท่านต้อง ต้องดูว่า <laughs> นะฮะอย่าไปนะแบกรับภาระ